สวัสดีค่ะ Welcome to MKgoodlyfe Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ มากิน breakfast เป็นแบบ American breakfast นะคะ ที่ Sage Biscuits แต่เราจะพาไปดูตรงนู้นนะคะ ที่เห็นป้ายนะคะ ก็เราทำไมถึงมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่มันมีความพิเศษเขาทำบิสกิตของเขาเองนะคะ ซึ่งอาหารอเมริกันสไตล์เนี่ยมันก็จะมีแบบหลายอย่าง เราจะมาพาเพื่อนๆไปดูกันว่าการทานอาหารแบบอเมริกันสไตล์หรือ American breakfast เนี่ยเขามีอะไรให้เราได้กินบ้างที่มันแตกต่างจากที่บ้านเรานะคะ มันจะมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวต้องตามไปดูกันในร้านนะคะ โอเค <laughs> อ่าฮะ Hi. For two, please.
Inside or outside?
The inside, please. Thank you. <laughs> Hi, thank you.
You're welcome. Your server will be right over.
Alright. โอเคค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือข้างในของร้านอาหารนี้นะคะ Sage Biscuits เมนูเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ อย่างแรกโดยปกติแล้วเวลาที่แบบเราเข้ามาในร้านอาหารใช่เปล่าคะใน breakfast เขาอะส่วนใหญ่แล้วเซิร์ฟเวอร์เขาเข้ามาเขาก็จะถามว่าเราดื่มน้ำอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วของแบบเราก็จะมีพวกน้ำส้มหรือว่ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นตัวเลือกให้เราเลือกว่าเราสามารถดื่มอะไรได้บ้าง ส่วนในเมนูเนี่ย ของพวกอาหารเช้าเนี่ยนะคะ มันของที่นี่นะคะเขาก็จะทำเป็นแบบว่ามี option ให้กับสำหรับคนที่ชอบแบบกินผักแบบพวก vegan ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่แบบไม่กินเนื้อหรืออะไรเงี้ยก็มาที่ร้านนี้ก็จะแบบมี option ให้เลือกหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาถามเราว่าเราจะดื่มน้ำอะไรเดี๋ยวคอยดูนะคะ So ปกติแล้วอะเวลาที่เรามาแบบเหมือนบางคนเพิ่งมาแบบครั้งแรกอะก็จะกลัวว่าแบบเอ๊ะเขาจะสั่งอะไรหรือว่าจะควรจะสั่งอะไรดีอะไรเงี้ยบางทีจิ้มๆไปแล้วก็แบบจบใช่เปล่าแต่อันเนี้ยมันพิเศษกว่านั้นมันมี option ให้เลือกเยอะมากเดี๋ยวเราจะดูว่าเขาจะถามอะไรเราบ้างนะคะแต่ปกติเวลาเรามาเราก็จะสั่งแบบง่ายๆอาหารเช้าแบบไข่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นแบบไข่ทอดไข่ไส้กรอกแฮมหรืออะไรเงี้ยแบบก็แบบง่ายๆจบๆไป
Sorry, I was trying to hurry up. Get out of the way.
อะฮะ Yeah, so เดี๋ยวไปถามเควินกันว่าเขาชอบสั่งอะไรเป็นอาหารเช้า So normally was usually like hello, how are you?
Hello, how we doing? Good. My name's Haley. I'll be taking care of you. Can I get you started with something to drink?
May I please have the orange juice, please?
You want a small or large?
I get a small one and I get a water, please.
Water?
Yeah.
I'm just gonna have an orange juice.
You want a small or large?
I'll have a large one.
What's that?
A large one. That's good, yeah.
A large, and you wanted a small?
Yes, please. Thank you. เห็นไหมคะ เวลาที่เขามาถามเราอย่างแรกอะของที่นี่ก็คือเขาต้องถามว่าเราดื่มน้ำอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าส่วนใหญ่ตอนเช้าๆคนก็จะกินแบบน้ำส้มกันหรืออะไรเงี้ย หรือไม่ก็บางทีก็อาจจะกินแบบ hot coffee อะไรเงี้ย เป็นการเริ่มต้นวันใหม่นะคะ โอเค So Kevin, what your show usually like order like for your breakfast? อือฮึ
Yeah, I have to look at the menu again. I usually get the sage biscuit because that's kind of what they're known for, I believe, because I mean they have a huge menu here, but it's kind of unique that they actually add the ingredient sage into their what they call a biscuit, which is like
อ่าฮะ อือฮึ
basically it's like an American style food. It's basically just like bread, kind of, but they call it a biscuit, and they add the ingredient sage to there.
อือฮึ
So sage is put like an herb they add, and it's supposed to offer like medicinal things.
อือฮึ อือฮึ
Like it's supposed to help your stomach, your metabolism, I think, and also your mind, elevate your mood. I think it's
อือฮึ
mainly used to elevate your mood.
อือฮึ
I don't know. I don't eat it for those reasons. I just their biscuit, sage biscuits are delicious. So that's the only reason I eat it.
อือฮึ อือฮึ
I get it as a side with my regular food. I probably just get an omelet.
อือฮึโอเค
So I don't know what I usually get.
Yep.
I'll probably get
คือ โดยบอกว่าปกติแล้วอะที่เนี่ยเขาก็จะกินเป็นแบบว่าคืออาหารเช้าของเรามันก็จะง่ายๆใช่เปล่ามันก็จะเป็นแบบพวกข้าวต้มหรือว่าอาหารอ่อนๆใช่เปล่าคะแต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขากินกันหลายแบบถ้าเกิดอยู่บ้านง่ายๆเขาก็จะกินแค่แบบซีเรียลกับนมหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าที่เนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นไข่ดาวแฮมไส้กรอกแล้วก็มีเป็นพวกแบบเป็นแซนด์วิชแต่ว่าบางทีแซนด์วิชก็อาจจะหนักไปสำหรับบางคนแต่ว่าเขาก็มีoption
omelet.
ให้เลือกที่นี่มีเบอร์เกอร์มีแซนด์วิชที่นี่เหมือนกับก็เขาเปิดตั้งแต่เช้าแบบน่าจะประมาณสัก I'm not sure what time they open, but yeah.
I really think we should get the omelet, and I mean, I'm gonna get an omelet, and then
อือฮึ อือฮึ
I like the waffle they have with the banana
Yeah, the waffle ใช่
waffle, and
ที่นี่ก็คือ waffle เขาจะแบบอร่อยก็คือกรอบนอกนุ่มในนะคะก็อร่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่มาที่นี่เราก็จะสั่ง waffle มาแชร์กันเพราะว่ามันใหญ่มากคือ American portion เขาจะเป็นแบบกินได้ประมาณแบบถ้าเป็นคนไทยเราก็แชร์กันได้2คนอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่ก็จะกินไม่หมดแล้วก็เอากลับบ้านตลอดนะคะก็จะมาพูดถึง อาหารที่เขามีก็คือบางทีอ่ะมันก็จะเป็นมาเป็นแยกๆอย่างที่เรากำลังจะสั่งก็คือจะเป็นพวกเป็นไข่เป็นแฮมอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าเขาก็จะมีการ skillet ของเขาคือการที่เอาไข่ไปแบบเขาเรียกไปคลุกกับผักกับเนื้อที่เราเลือก แล้วมันก็จะแบบเหมือนเป็นไข่คนแบบมาด้วยกันในกระทะร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็จะมีแบบเป็นพวกแซนด์วิชเป็นแบบเราสามารถออเดอร์ได้ว่าถ้าเราจะกิน omelette เราจะใส่อะไรไปบ้าง หรือว่าเขาก็จะมีชื่อให้เราเลือกดูแล้วก็อ่านได้ว่าเราอยากได้อะไรอะไรเงี้ยตรงไหนที่เป็นแบบ signature ของเขาเขาก็จะมีแบบไฮไลท์เอาไว้ให้เราดูนิดนึงอะไรเงี้ยก็ So I'm like kind of thinking about the skillet or the breakfast, so
Yeah, and I think I'm gonna get the sage biscuit omelet,
Uh-huh.
and probably we should get the waffle too, right?
Uh-huh.
Show them what the waffle is. You don't have They don't make waffles too much in Thailand, I don't think, do they?
ใช่ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่แตกต่างคือว่าคนไทยอ่ะจะคิดว่าแบบถ้ากินวาฟเฟิลอ่ะมันต้องกินแบบเป็นของหวานใช่ปะแต่จริงๆแล้วอ่ะที่นี่เขาก็กินเป็นอาหารเช้าได้ Thank you.
Okay. Do you guys know what you want?
Yeah, I think we know what we want.
Yeah,
Okay, what can I get for you?
you can go ahead.
So I'm gonna get the sage biscuit omelet.
Do you want potatoes, grits, or fruit?
I'd like just does it? I'll get the biscuit with it.
It comes with it, but you also get your choice of potatoes, grits, or fruit.
We'll have fruit with it also.
Fruit, okay, and for you?
Yep.
May I please have the two egg and meat?
How do you want your eggs?
May I please have the scrambled egg?
Scrambled eggs, bacon, ham, or sausage?
I get the sausage.
Links or patties?
What's that again? Sorry.
Links, sausage links are like round like a hot dog, and then the patties are flat like a hamburger.
I get the first one.
The links. You want potatoes, grits, or fruit?
Uh-huh. Can I get the fruit, please?
Do you want pancakes or oh, you want this one, right? You want a biscuit or toast?
I get the toast.
Rye, sourdough, or multigrain?
I with the white one, the white sour.
Sourdough's the closest to white.
Uh-huh. Yeah.
And I think we're gonna get a waffle too,
All right.
Waffle.
right? With the banana.
Uh-huh.
Just a plain waffle, or you want the berries?
No, with the bananas and
No, banana waffle.
the banana waffle. What's it called? Banana Foster's?
Oh, the Foster.
Uh-huh.
The Foster waffle.
Foster waffle.
You still have
Yeah.
You got it.
that, right?
Yeah.
Yeah.
All right, cool.
All right.
All righty. Thank you guys.
Yeah, thank
All right, thanks.
I'll go ahead and put that in for you.
you.
You're welcome.
Thank you. โอเค เห็นไหมคะว่าเวลาที่แบบมาสั่งอ่ะครั้งแรกเขาจะถามว่าอาหารเดี๋ยวนะ So they ask me about the sausage, so what she say?
Oh, she said if you want links, like links are like they're like linked together,
Uh-huh. Yeah, we show them like about the picture later.
or the patties. Well, it's just the patties are circular, like they're
Yeah. So Uh-huh. No ปกติแล้วอะถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านเราอะเราก็คิดว่าไส้ sausage ก็คือไส้กรอกไส้กรอกมันก็จะมาเป็นแบบนี้ใช่ป่ะแต่ที่เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นแบบกลมๆด้วยเพราะฉะนั้นบางทีแบบเวลาเขาถามอะไรอย่างเงี้ยคือที่เนี่ยชอบอยากพามาดูเพราะว่าเวลาเขาถามเขาจะถามเราว่าเราอยากได้แพนเค้กหรือว่าเราอยากได้ toast so เราก็ต้องบอกเขาว่า แพนจะแพนเค้กหรือว่า toast พอบอก toast ปุ๊บ so they have some option for the toast. What she asked me about toast.
There's just different variations of toast, like Texas toast and
อ่าฮะ
whole wheat toast, Texas toast, and
Yeah, and so that's why แบบเวลาเราที่เรามากินที่แบบร้านอาหารถ้าแบบปกติอะที่เมืองไทยอะสั่งอันเนี้ยจบแล้วหรือว่าเป็นร้าน breakfast บางร้านที่แบบว่าโอเคสั่งอันนี้แล้วจบเลยไม่ต้องถามว่าอย่างเมื่อกี้เขาก็ถามว่าเอ๊ะเราจะเอาผลไม้หรือว่าเราจะเอาอะไรคือแบบมันมีoption ให้เลือกหลายอย่างมาก เพราะฉะนั้นเวลามาก็คือแบบถ้าไม่เข้าใจเขาก็ถามเลยอย่างเมื่อกี้เราไม่เข้าใจว่าฮะพอสั่ง sausage ไปเขาก็ถามเราแล้วว่า you want like what's it called, parsley? That's the link, right?
Oh, the links. Yeah, they're just
อ่าฮะ
linked together. Like they look like hot dogs and they're linked together.
<laughs> ใช่เพราะฉะนั้นเราไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราก็จะถามเขาเขาก็พยายามอธิบายว่าอ๋อมันเป็น
So yeah,
link มันเรียกว่าแบบนั้นนะและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นแบบ what is that called is like the round one
patties.
patties, yeah. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบเริ่มกลับบ้านไปเราก็ต้องไปหาข้อมูลแล้วว่าเฮ้ยอะไรวะเพราะว่ามันไม่เหมือนที่บ้านเราใช่ปะส่วนเวลาที่เราสั่งไข่ใช่ปะ so when I order about egg เขาก็จะถามว่าเราอยากได้มัน cook ยังไง มันก็จะมีแบบว่า scrambled egg ก็คือแบบไข่คนบ้านเราใช่ปะแล้วก็จะมี sunny side up sunny side up ก็คือเขาจะทอดแบบเหมือนไข่ดาวบ้านเรา แต่เขาจะทอดด้านล่างด้านเดียว ก็คือตอกไข่ออกไป แล้วก็มันจะสุกแค่ตรงข้างล่าง แต่ว่าข้างบนอ่ะตรงไข่แดงมันก็จะยังเป็นน้ำเหลวๆอยู่ อันนั้นก็คือเป็นอีก option หนึ่งถ้าใครชอบก็คือsunny side up and อีกอันนึงก็คือ over easy over easy ก็จะเป็นแบบการทอดที่แบบเป็นไข่ดาวที่ทอดทั้งสองด้าน แต่ว่าไข่แดงก็จะยังไม่ค่อยสุกมาก ถ้าใครชอบก็จะบอกเขาไปได้อย่างนั้น แต่ว่าเราจะไม่พูดว่า well done well done อันนั้นนำมาใช้กับสเต็กห้ามใช้กับไข่ เพราะเขาก็จะงงๆว่า แต่เขาก็เข้าใจแหละ แต่เขาก็จะไม่พูด แต่ว่า normally I tell them about like some people like talking about the egg, you cannot say well done.
Mm-hmm.
They're gonna like think like, no, you ordered that for steak.
Yeah, that just applies to steak.
Yeah, so that's why อันนี้ก็คือน้ำส้มนะคะ
Yeah.
ที่ของคุณเควินก็จะเป็นแบบอันใหญ่เป็น large อันนี้เราก็เป็น small เราก็จะกินแค่นี้พอ เพราะว่าเราก็จะอิ่มเกินไปเราก็จะกิน breakfast ของเราไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่แบบเราเวลาเรามาที่ร้านอาหาร American breakfast แบบเนี้ยเราก็ควรจะแบบหาคำศัพท์เพิ่ม หรือว่าแบบไปแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ถามเขาเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็จะมีคนนั่งอยู่บ้างเล็กน้อยที่ร้านเขานะคะจริงๆที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบมี2สาขาอีกสาขาหนึ่งจะอยู่อีกถนนหนึ่งซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้มาก แต่ตรงนี้เป็นสาขาที่เปิดใหม่ที่อยู่ใน downtown ก็จะแบบดูแฟนซีนิดนึงแบบให้คนมานั่งนะคะ โอเคโอ้หิวแล้ว He says หิวแล้ว หิวแล้ว is mean hungry. I'm hungry.
Mm-hmm.
นั่นแหละนะโอเคนะคะ แล้วนี้เราก็ได้อาหารมาแล้ว อันนี้นะที่เราสั่งก็คือ scrambled egg แล้วก็ เป็นผลไม้นะคะ คล้ายๆเป็น fruit salad แล้วก็เป็น sausage ที่เขาเรียกว่า link ใช่ไหม อันนี้คือวอฟเฟิลนะคะ เดี๋ยวอยากให้แบบรู้แบบจริงๆแล้วแบบตอนนี้คือกลิ่นมันหอมมาก มันก็จะแบบมีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ ที่อยู่ข้างบนที่เห็นก็จะเป็นมีกล้วยแล้วก็มี walnut. Is this walnut, right?
Mhm.
แล้วก็มีน้ำตาล icing โรย on top มานะคะ ส่วนของคุณเควิน So what you have for yours? You have the
Oh yeah, and this is the biscuit here that we were talking about.
อือฮึ อือฮึ
It's really good.
อือฮึ <laughs>
Very, very tasty. They put that herb, that sage herb in there,
<laughs> Yeah, that's what we're talking about.
add that flavor.
เขาก็ใส่คือที่ชื่อว่า sage เพราะว่าเราจะเห็น I think like this is like see something like you can see like the sage because it's the sage มันก็เป็นแบบ
I don't know if it's like this little pepper.
อ่าฮะ
I'm not sure if that's like the herb in there. I'm guessing that's the herb.
อือฮึใช่ มันก็คือเป็น sage มันก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาเอามาใส่ในบิสกิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ทำให้แบบว่ามันก็ดีต่อสุขภาพ เพราะที่นี่ร้านนี้เขาก็แบบเหมือนแบบเป็น option ให้แบบคนรักสุขภาพด้วย So Kevin, you have the fruit and you have the omelette. What is in your omelette?
<clears throat> Yeah, the omelet's like it's hard to explain. It's like they
Probably like
put a bunch of like
I see the mushroom,
toppings like mushrooms and tomatoes and
sausage, I think the bell peppers.
ham and bacon and stuff, and they just kind of flip the egg over
อือฮึ
and they put cheese in there to hold it together.
อือฮึ
And
So what this like American cheese or the jack what cheese?
yeah, I think it's just American cheese. Yeah, it's like Jack
อ๋อ Jack cheese.
American Jack cheese, I think, the yellow cheese.
อ่าโอ เค อือฮึคือที่เราสั่งก็จะเป็นแบบธรรมดานะคะ <laughs> ก็คือไข่ เพราะว่าตอนเช้าๆก็จะไม่ได้กินอะไรเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มกินกันเลย แต่ว่าเราก็ต้องใส่นี่ก่อน ขาดไม่ได้ก็คือซอสมะเขือเทศ ต้องใส่เข้าไปอ่ะนะคะ So เป็น time แบบส่วนใหญ่คนไทยก็จะชอบแบบกินไข่กับซอส แล้วก็จะใส่ซอสลงไปนะคะนี่ในผลไม้นี่เขาก็จะมีพวกแบบแคนตาลูปสตรอเบอรี่เป็นแบบผลไม้ง่ายๆที่เขาแบบหาได้ที่นี่ซึ่งมีตลอดในซูเปอร์มาร์เก็ตของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบสตรอเบอรี่นี่มีแบบตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็จะเป็นไส้กรอกไส้กรอกไม่รู้ไส้น่าจะเป็นไส้กรอกหมู Do you think like what kind of sausage it, beef or pork or chicken?
It's just pork
Pork
sausage.
อ๋อเป็นไส้กรอกหมูไหนขอชิมหน่อยเพราะว่าไม่เคยสั่งอันนี้นะ
Yeah.
ปกติมาก็จะสั่งแต่เป็นแฮม Let me try and tell them how it's like.
อร่อยค่ะ มีความแบบชุ่มๆ ของแบบเป็นไส้กรอกไม่แห้ง ถือว่าผ่าน อร่อย อยากให้ดูอันนี้ นี่ดูความ Can you zoom in here? This is like very soft เนี่ยไม่รู้ถ้าเสียงเก็บได้นะ มีความเห็นปะความกรอบของมันนะมันเลิศมาก เพราะฉะนั้น ขอตัวไปกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อ โอเคค่ะ เนี่ยก็อันนี้เขาเพิ่งเอามาเสิร์ฟนะคะ เขาเรียกว่า sourdough ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ดูแบบว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง เราไม่เคยสั่ง แต่เขาก็คิดว่ามันน่าจะอร่อย แต่ว่าขอลองดูก่อน เพราะจริงๆเราคิดว่ามันเป็นแค่แบบ white bread. Is this white bread? But she said sourdough, so I will try. เราก็จะชิมดูนะคะ ว่ามันเป็นรสชาติยังไง ตามตรงเลยนะ ในความรู้สึกเรามันก็คือขนมปังปิ้งธรรมดา แต่เราไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง So I feel like exactly the same with the white toast <laughs> and sourdough.
I think it's just like thicker. It's more thick and
อ๋อรู้แล้ว เพราะ ว่า
it's supposed to have a slightly different taste.
I know now it's like at the end, after I eat it, I can feel a little sour. I don't know where it's from. ก็คือถ้ากินตอนเคี้ยวแรกๆอ่ะคือก็จะเหมือนแบบขนมปังปิ้งธรรมดาเลย แต่พอแบบเคี้ยวไปสักพักหนึ่งแล้ว มันจะมีรสชาติเปรี้ยวอยู่นิดนึง So that's why they call sourdough, but because I can taste a little sour. Yeah. So เราก็จะเริ่มกินกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมาเจอกันอีกทีตอนเราหม่ำๆกันเสร็จแล้วค่ะ <laughs> Thank you. Thank you.
For vlogging here.
<laughs>
All right.
โอเคค่ะสำหรับค่าเสียหายในวันนี้นะคะ ที่เราสั่งไปก็จะมีของคุณเควินนะคะ ก็ราคาประมาณ 10เหรียญ99 ของเราเป็นอาหาร breakfast มีไข่ 2 อัน มีไส้กรอก 2 อันเป็น scrambled egg เนาะที่เขาใส่มา แล้วก็เป็นมีผลไม้ แล้วก็มีเขาเรียกว่า Foster Waffle ราคา 9เหรียญ99 ก็ประมาณ 10 เหรียญ แล้วก็มีน้ำส้มอันเล็กแล้วก็อันใหญ่นะคะ รวมทั้งหมดวันนี้ 39เหรียญจุด01 ก็คือ 1 เซนต์ถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ 1,200 บาทสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือการที่เรามาทานข้าวใน ร้านอาหารอเมริกันไม่ว่าจะเป็นร้านไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นร้านไทย ร้านอาหารฝรั่ง ร้านอาหารฝรั่งเศส หรือว่าร้านอาหารไหนก็ตาม ที่สำคัญที่เราจะต้องรู้ก็คือเราจะต้องทิปเขา เพราะฉะนั้นการพวกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาก็ทำงานแล้วเขาก็ได้ค่าตัวแล้วก็ได้ค่าทิปจากการบริการนะคะ เพราะฉะนั้น don't forget to tip ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณเริ่มตั้งแต่ 15% 20% หรือว่าจะให้มากกว่านั้นก็ได้ อย่างนี้ก็คือ total ของเราประมาณ 40 เหรียญนะ ตีเพราะว่ามันจะประมาณ 39 เหรียญแล้ว เราก็ตีไปประมาณ 40 เหรียญ แล้วก็เอา 4 ไปคูณ 2 เพราะเราจะให้ทิป 20%ก็ประมาณ 8 บาท เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอา 39 เนี่ยมาบวกกับ 8 นะคะ ก็จะเป็น 47 ป่ะ นะประมาณนี้ใช่ค่ะ ก็คือสิ่งที่เราจะต้องจ่าย แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเอาการ์ดไปรูดก่อน แล้วค่อยนี่ so เราก็ต้องรอเขา แล้วก็ต้องวางบัตร แล้วก็วางไว้ข้างๆ ให้เขารู้ว่าเนี่ยเรา ready to go แล้วนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเราจะพาไปดูอันนี้นิดนึงว่าแบบมันมีdrink อันนึงนะที่เราแบบว่าอยากจะมาบอกเพื่อนๆ ก็คือเขาเรียกว่า Mimosa Mimosa ก็คือเขาจะเขียนไว้ว่าแชมเปญบวกกับ Orange OJ ก็คือ Orange Juice นะคะมันจะเป็น flavor ให้เลือกว่าแบบมี blackberry raspberry strawberry passion fruit หรือว่า peach mango อะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นซิงเกิลก็จะประมาณ 5 เหรียญ ถ้า double ก็ 10 เหรียญนะคะ ก็คิดว่าตอนเช้าๆ ก็อย่าไปดื่มเยอะเนาะ อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เอาแค่อันเล็กๆพอ อะไรเงี้ยคือบอร์ดเขาก็จะแบบมีอะไร special เขาก็จะเขียนเอาไว้ว่าแบบว่าเออวันนี้นะคะมีอะไร something special เขาก็จะแบบบอกรายละเอียดว่าอย่างเนี้ยเป็น Italian skillet เขาก็จะแบบบอกเราว่ามันมีอะไรบ้างที่ใส่อยู่ในนี้ราคาเท่าไหร่ราคา 10 เหรียญ99อย่างเงี้ยนะคะ อีกอันนึงก็คือที่นี่เขามีไอ้นี่ด้วยเป็นแบบว่าแล้วมีเบียร์เสิร์ฟนะคะ แต่ว่าตอนเช้าๆเขาอาจจะไม่ค่อยมีใครกินก็ได้นะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะซึ่งก็แบบว่าวันนี้ไม่ค่อยมีคน เพราะว่าเราเลือกมาเวลาที่แบบทุกคนน่าจะกินข้าวเสร็จแล้ว <laughs> นะคะ ก็น่ารักตอนนี้ก็จะมีบาร์เคาน์เตอร์ของเขานะคะก็ I like คือการแบบตกแต่งร้านก็ทำให้รู้สึกว่าแบบร้านแบบนั่งแล้วก็ดูสบาย I talking about the decoration in here. They like make you feel like comfortable, like so เขาเอาไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมารอเขาเอากลับมาคืนแล้วเราก็จะใส่ทิปให้เขานะคะ
Okay.
ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นบางร้านน่ะเขาก็จะมี tip guide อยู่ข้างล่างให้ดูเราไม่ต้องคิดเองเราก็ใส่ตัวเลขไปเลย แต่ว่าร้านนี้เขาไม่ได้เขียนเอาไว้ ต้องดูดีๆนะคะบางทีเพราะบางทีอะไปกินข้าวแล้วในร้านอาหารของพวกแบบ tourist area เขาอาจจะชาร์จทิปมาแล้วเขาจะเขียนข้างล่างว่าเป็นแบบ gratuity เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขายังไม่ได้ใส่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะมียอดใช่ไหม แล้วก็มีทิป ตรงนี้คือที่เราต้องใส่ห้ามลืมเด็ดขาดตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นยอดรวมเท่าไหร่ แล้วก็เป็นลายเซ็นของเรา เพราะฉะนั้นถ้าลืมแล้วเนี่ยเขาอาจจะเกลียดเราได้เนาะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ
They're good, right?
อือฮึอันนี้นะคะก็คือบรรยากาศหน้าร้าน Sage Biscuit นะคะคาเฟ่แล้วก็เขามีที่นั่งข้างนอกให้ด้วย ถ้าเผื่อใครที่ไม่ชอบนั่งในแอร์นะคะ นี่ ตอนนี้คนก็อาจจะนั่งข้างนอกเยอะนะคะเดี๋ยวอากาศร่มรื่นมีต้นไม้นะ ก็วันนี้นะคะเราก็อิ่มแล้วพุงกางแล้วนะคะ เราก็จะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยมาทานอาหาร American Breakfast นะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนบางคนที่แบบว่าเฮ้ยมีประสบการณ์เหมือนเรา เพราะว่าตอนที่เรามาแล้วเรารู้สึกว่าเออทำไมเขาถามเยอะจังเลยอ่ะแล้วมันคืออะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วเลยรู้สึกว่าแบบเออนะถ้าทำวิดีโอนี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าเออคนอาจจะแบบเป็นประโยชน์ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนลองดูนะคะว่าถ้าเกิดเราไปสั่งอาหารแล้วเอ๊ะเราฟังเขาแล้วเราไม่รู้เรื่องหรือว่าอะไรยังไงก็ถามเขาได้นะคะ ทุกคนไม่ต้องอาย don't be shy ถ้าเกิดว่าเราอายเราก็จะไม่ได้ความรู้เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แนนต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ